สนับสนุนโดยรถเมล์ตราดีเกินไปซื้อได้ที่ธีรศักดิ์ช็อป
กลับมากันต่อกับข่าวค่ำนะครับผมวันนี้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือช่องกระแตวช่องปลอมครับได้สร้างช่องด่าคนอื่นและด่าแต่ช่องที่เป็นคนทำกับผู้หญิงนะครับผม ไปด่าช่องแบบนี้ก็ โดนจับสิครับตอนนี้ล่าสุดกำลังตามตัวอยู่ครับแต่ถ้าเจอแล้วก็โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผม อย่าลืมโทรไปแจ้งกันเด้อและจะมีช่องหนึ่งที่ก็คือช่องโพสหล่อตัวปลอมใช้โปรไฟล์เหมือนช่องจริงเลยครับผม แต่แต่ อย่าให้ทาง YouTube ก็มีกฎมากห้ามด่าคนอื่นถ้าด่าคนอื่นก็จะแบนทันทีแต่ล่าสุดแบนไปสองช่องหมาสามช่องมันแล้วก็ไม่สำเร็จสักที แต่ล่าสุด จะโดนแบนแน่ๆเลยครับทุกคน ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับผม สร้างช่องใหม่แล้วเต้ๆใช่ไหมครับคุณทอกกี้เบนใช่ครับสร้างช่องใหม่อีกแล้วครับโอเคไปข่าวต่อไปกันเลยครับ